สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอกาบัง ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอกาบัง ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการจัดการเรียนรู้ การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับเกียรติจากนายอัมรันบากา นายอำเภอกาบัง เป็นประธานในพิธีเปิด และวิทยากรจากศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชยะลา มาแนะแนวด้านการศึกษาให้กับนักศึกษากศน.อำเภอกาบัง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมอำเภอกาบัง จังหวัดยะลา กศน.อำเภอกาบัง นำนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ระดับภาคใต้ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันโครงงานจิตอาสาต้นแบบระดับม.ต้น เรื่องไม้เก็บขยะจิตอาสา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สถาบันกศน.ภาคใต้ จังหวัดสงขลา งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอกาบัง จัดกิจกรรมลงนามถวายพระพรออนไลน์ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติกุล เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน เพื่อเพิ่มอัตราการอ่านให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ เจ็ด บ้านกาบัง ตำบลกาบัง และหมู่ที่ หนึ่ง บ้านบาละ ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ หนังสือพิมพ์รายวัน กิจกรรมดิสเพลย์หนังสือดีน่าอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในวันสำคัญออนไลน์ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอกาบัง งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นายมนูญเศรษฐ์แอร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกาบัง เข้าร่วมประชุมประจำเดือนของสำนักงานกศน.จังหวัดยะลา โดยมีนางคณิษฐามาริสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยะลา เป็นประธานในการประชุม เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมยารอ สำนักงานกศน.จังหวัดยะลา กศน.อำเภอกาบัง จัดประชุมประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอกาบัง นายมนูญเศรษฐ์แอร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกาบัง พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีรับมอบเงินและสิ่งของบริจาค รวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดยะลา เพื่อนำเงินและสิ่งของบริจาคไปเป็นรางวัลสนับสนุน งานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายอมรันบากา นายอำเภอกาบัง พร้อมด้วยพันจ่าโทอานันต์บุญสำราญ ปลัดจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมอำเภอกาบัง จังหวัดยะลา นายสุกร นายเจนิก ครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ในการจัดทำเว็บไซต์ของหน่วยงานด้วยโปรแกรม WordPress โดยมีนางสาวอภิมุขศรีสมัย ผู้อำนวยการสถาบันกศน.ภาคใต้ เป็นประธานในพิธีเปิดระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสถาบันกศนภาคใต้ จังหวัดสงขลา กศนอำเภอกาบังให้การต้อนรับร้อยตำรวจเอกสมนึกกุลมณี ผอ.กกต.จังหวัดยะลาและคณะ ในการติดตามการประชุมเชิงปฏิบัติการ กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย โดยสสปชต และเครือข่ายระดับจังหวัดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศนอำเภอกาบัง กศนอำเภอกาบังมอบเงินสนับสนุนการจัดกิจกรรมให้กับชมรมเยาวชนบ้านยือนัง หมู่ที่ สี่ ตำบลกาบัง อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ในการจัดกิจกรรมเยาวชนสัมพันธ์ ยือนังครับ ครั้งที่หนึ่ง และชมรมเยาวชนบ้านลาแล หมู่ที่ ห้า ตำบลกาบัง อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ในการจัดกิจกรรมเยาวชนกาบังครับ ครั้งที่หนึ่ง ณ กศนอำเภอกาบัง และได้สมทบทุนในการสร้างปอนอตอฟิซุนกุรอาน ณ หมู่ที่หนึ่ง บ้านบาดังนามา ตำบลกาบัง อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนอำเภอกาบัง ประชุมวางแผนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อรองรับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประชุมในวาระเร่งด่วนเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศนอำเภอกาบัง กศนอำเภอกาบัง จัดการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สอง ของนางสาวสุริยานิเจนิ โดยมีนายมนูเศรษฐ์แอร์ผู้อำนวยการกศนอำเภอกาบังเป็นประธานคณะกรรมการการประเมิน และจัดการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เจ็ด ราย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมกศนอำเภอกาบัง นายมนูเศรษฐ์แอร์ผู้อำนวยการกศนอำเภอกาบังเข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนงานจิตอาสาพระราชทานของจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดยะลาครั้งที่หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานการประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสิงห์ยารออาคารสอง ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดยะลา นางสาววรรณวนัทกุลดำรงวิวัฒน์ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำยุทธศาสตร์ทางวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านระบบ Zoom Meeting เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมนูเศรษฐ์แอร์ผู้อำนวยการกศนอำเภอกาบังพร้อมด้วยนางสาวสุภาวรรณสิริพงษ์และนางสาววรรณวนัทกุลดำรงวิวัฒน์ครูผู้ช่วย ร่วมกิจกรรมเดินขบวนของอำเภอกาบัง ในพิธีเปิดงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาครั้งที่ หกสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลา นายมนูเศรษฐ์แอร์ผู้อำนวยการกศนอำเภอกาบังพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดนำนักศึกษากศนอำเภอกาบังร่วมกิจกรรมพัฒนาชุมชน เสริมสร้างการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมครั้งที่สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดโคศิลาวนาราม หมู่ที่สี่ ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา กศนอำเภอกาบังเพื่อประชาชนก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ